ใจสลาย เด่นชัยสายสุพรรณ สูญเสียลูกชายวัย สิบห้า ปีจากไปอย่างไม่มีวันกลับ วันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ เฟซบุ๊ก คนลูกทุ่งแจ้งข่าวใจสลายของครอบครัว เด่นชัยสายสุพรรณ นักร้องลูกทุ่งชื่อดังหลังสูญเสียลูกชายน้องไดมอนด์ลูกชายวัย สิบห้า ปี เสียชีวิตจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แฟนคลับทราบข่าวต่างร่วมแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับทางครอบครัวนักร้องดัง โดยเพจคนลูกทุ่งแจ้งข่าวเศร้าระบุ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเด่นชัยสายสุพรรณ ที่สูญเสียลูกชายน้องไดมอนด์ศิรวัฒน์ธัญวิโรจน์วัย สิบห้า ปีเมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยโรคมะเร็งกระดูกเพจคนลูกทุ่งขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขณะที่บนเฟซบุ๊กของเด่นชัยสายสุพรรณได้โพสต์รูปภาพลูกชายพร้อมข้อความว่า ไม่เจ็บไม่ปวดอีกแล้วนะครับ ขอให้หนูไปสุคติสู่ภพถูมีที่ดีนะลูก ด้วยรักจากพ่อครับ โดยเด่นชัยสายสุพรรณมีตำแหน่งเป็นรองนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย สูญเสียบุตรชายแฝดคนโตน้องไดมอนด์ศิรวัฒน์ธัญวิโรจน์เมื่อเวลา ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด นาที วันที่ แปด มิถุนายน สองห้าหกหก ณ โรงพยาบาลเลิศศิลป์